ครับ
อะไรเนาะคุณลุงชี้อะไรคะนี่
สวัสดีค่ะคุณลุง
นั่งบนตอไม้
ลุงสุทนนี่เลข
ไหนอะไร
รถ
อุ้ยย้อนแสงจังเลย
เลขอะไรคะ
เดี๋ยวมาทางนี้
ได้มาจากไหนคะ
มาทางนี้อ่ะ
9145นี่
อะไรนะลุงหนูได้ยินลุงพูดว่าอะไรนะ
9145
9145
คืออะไรคะคุณลุง
คือเลขมันมาจากรถมาจากกรุงเทพว่ามันสตาร์ทไว้มันก็ขึ้นมาไหว้หลวงปู่มันก็ดับมันเองนะ
บอก
ดับก็สตาร์ทไม่ติดเอาช่างมารถเอามาพ่วงมันจะติด
บอก แบตหมดบอก
ไม่รู้
อ๋อ ทะเบียนจากกรุงเทพเลย
ในกรุงเทพ
ไม่มีที่เขียนหรอคะก็เลย
ไม่ที่เขียน
ก็ลงบอกเขียนลงนี่
ให้บอกเขียนไว้ จานบอก
นี่บอก
นี่ห้านี่ห้านี่ห้า
อันนี้เลขห้าบอกโอ้เลขห้าจางๆ9145
ไม่ได้ทำทะเบียนกุญแจเขาเนี่ยอะไรไม่ได้ถาม
โอ้อันนี้แค่ทะเบียนรถเนาะ
เลย ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเลย9145รถมาดับ
เทพ
ที่กระท่อมละกระท่อมอะไรนะ
กระท่อมสูงค่ะ
ความสูงของหลวงปู่สวง
ท่อมสูง
กระท่อมสูง เนี่ย
เขาเคยมาไหม
บ้านจะบอก
ลุงเขาเคยมาไหมคะ
กระท่อมสูงปัญจบก
ไม่เคยมาหรอก
ครั้งแรกเลยบอกที่เขามา
ครั้งแรก
แล้วก็ดับเลย
ดับ
มาแล้วครับ
โอ้หลวงปู่จะให้ตัวนี้ละมั้ง เนาะ
แล้วมันก็นั่งอยู่ตัดตัดตัดเขามาไหว้หลวงปู่เสร็จเขาก็นั่งนี่มันก็ดับไปเลย
อ่า
บอก
ต้องเรียกช่างมาเลยใช่ไหมคะ
เรียกช่างมา อยู่นะ
อะไรนะแม่
ครับได้ดูอยู่ดูว่ามัน
อ๋อเรียกช่างมา
เอารถเขาพ่วงด้วยก็เอา นี่มันติดมันจะได้ไป
ก็เลยติดอะไรไปโอ้แสดงว่า หลวงปู่ให้ตัวนี้แน่นอนเลยเนาะ
นะ
9145 4ตัวตัดเล่นเอา
9145 ตัดเล่นเนาะ
914เนาะกับ145นี่นะ
จ้ะก็มีแค่นี้นะลุงเนาะ
จ้า
ก็มี
ก็มีสี่ตัว
สี่ตัว
เขียนไว้ที่ตอไม้ด้วยนี่
9145
914 1
ปืนหลวงปู่ต้องนี่
ปืนหลวงปู่
145
ผ้าไม่ค่อยชัดเนาะ แสดงว่า ผ่านหมด
ข้ามหมด
ผ่านหมด โอ้ย้อนแสง
มาจากกรุงเทพแวะมาไหว้
ไหว้หลวงปู่
อินดี้เห็นไหม
อีกดีมาไม่ทัน
อ๋อไม่ทันบอก
มาไม่ทันแล้วตอนกลางวัน
มาเมื่อตอนกลางวัน
อ๋อมากลางวันบอกไม่ทัน
เที่ยง
นึกว่าทีมงานเรามาทัน
ทัน
ไม่ทันเลยนะ
มาไม่ทันแล้วคุณลุงก็บอก
อ๋อลุงบอก
จ้ะคุณลุงก็บอกว่ารถมาไหว้หลวงปู่
เราก็สตาร์ทเครื่องไว้เขาลงมาเนาะมันดังตัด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 เนาะ
สตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ลงมาไหว้
มันก็
แล้วมันก็ดับไปเลย
แล้วก็ดับไปเลย
แสดงว่าหลวงปู่ไป
ไว้เสร็จ ไปปิดบ่
ปิดนี่ปิดแน่นอน
ปิดแน่นอนเนาะ
ปิดแล้วสตาร์ทไม่ติดเนาะ
จ้ะ
แล้วเอาช่างมา เอาช่างมาพ่วงว่ามันติดไปมันได้ไป
นี่แหละ
มันไหว้แล้วก็ไปได้ไป
ศาลาจะเสร็จแล้วนะลุงเนาะ
ยังไม่เสร็จหรอก
โอ้ใหญ่มากเลยเนาะ
ศาลา
แต่ว่ายังเหลือพื้นอยู่เนาะ พื้นยังไม่ได้ปูพื้นเลย
เหลือ ยังไม่ได้ปูพื้นนะคะ
เขาก็เลข
ตัวนี้
ฐานผ่านเก่า
ฐานผ้าก็94
49หรือเปล่า อาจจะมา59
ฐานพระที่ไหนนะ
ที่อัญเชิญที่
กำลังจะมา
กำลังจะมาถึงยังคะแม่
อ๋อ
โชคชัย
อ๋อโชคชัย
โชคชัย ฐานพระที่จะมาไว้ที่
ที่หนองหลวง
วัดป่าหนองหลวง
มันตรงกันกับตัวนี้ป่ะแม่
เลขอะไรนะคะฐานพระ
หน้าตัก49
หน้าตัก49 อ๋อ
อาจจะมา 549ก็ได้
โอ้ตัวเดียวกันกับตัวนี้
จ้า ตัวเดียวกันเลย
นี่ตัวเดียวกันเลย
หน้าตัก 49ฐานพระ
เพราะว่า45มันไม่ค่อยจะออกนะ
จ้ะ
อาจจะมาตัวนี้ พระก็นามห้านาม
เราไปก็มาครับ
กลับไปกลับมา
เก้า
จ้า กลับไปกลับมาเนาะ
เลขบรรทุกมา73
เลขรถบรรทุกมา737
374
ศาลานะคะที่สร้าง กับทีมงานเรา <laughs> ทีมงานเราประชาสัมพันธ์นะลุงเนาะ
จ้ะ
แอดมิน ไม่ได้มา <laughs> มัวแต่งานศพบ้างอะไรบ้าง
มาถึงก็หลังคาเต็มหมดแล้วนะคะเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วก็
จ้ะ ดีใจไหมคะคุณลุงเนี่ยดีใจปะคะ
เหลือแต่ปูพื้นนะคะ
โอ้ก็ดีใจมากๆนะขอบคุณ FC ทุกๆคนเลย
โอ
ได้มาช่วยเนาะ
้ แอดมินของเราเนาะ
แอดมินของเรา
ทีมงานของเรา
ศักยภาพครบ ครบเอมินแหละทุกเอมิน
จ้า
สายบุญเนาะ
ใจบุญ
เอ๊ะลุงทำไมต้องมัดอันนี้นี่ทำไมต้องมัดลูกเหล็กกันเลย
ทุกคน มัดเดียวนั่นเสา ก่อนต่อตาต่อเติมนะ
โอ้สาวต่อเติมมัดไว้นานแล้ว
อันนี้เป็นจีวรหรือเป็นอะไรคะ
จีวร
ไม่
เป็นอะไรคะ
อ้าวไม่ใช่จีวรเหรอ
ทงยาง
ไม่ใช่สายมัดนะคะ
นี่ นี่
เออ มัน
จีวร อันนี้ไฟ
ไฟที่จุด
ที่จุดให้กับหลวงปู่เนาะไม่มีวันดับอันนี้คือยา
หลวงปู่ค่ะ จ้ะ เป็นยาหรือกาต้มน้ำ
ไม่ น้ำต้มกินกาแฟ
กาแฟ
กินกาแฟ
อ๋อน้ำต้มกาแฟนะคะ
อ๋อ
คุณยายไปไหนคะคุณลุง
เอ้ยไปไหนเออนู่นยายขยันมากเลยไปไหนก็
อ๋อยายไม่มีวันหยุดเลยเนาะ
ไปหา
ยายไป
ถอนยาถอนอะไรก็ว่า
ถอนหญ้าข้าว
ถอนยาข้าว
คุณลุงก็บอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะที่
ดีใจมากๆเลย
ได้ดูนะคะ องค์หลวงปู่นะคะกระท่อมก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะกระท่อมยังอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ แต่ก่อนก็เป็นกระท่อมสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
มีบันไดด้วยแอดมินได้เห็นอยู่แต่ก่อน มีบันไดสูงๆขึ้นไป
อืม
ทีนี้ก็มีผู้โชคดี
เขาบริจาคมาเนาะ
บริจาคมาแล้วก็สร้างตัวนี้ให้มีที่นั่ง
สร้างมีที่นั่ง
จ้ะแต่ก่อนเนาะ
มีบันไดใหม่
จ้ะแล้วทีนี้ก็ แขกไปใครมาก็ไม่มีที่นั่งก็เลยต้อง
เก้าเก้ามาก่อนเลย
สร้างอะไรนะสร้างศาลา
ศาลา
จ้ะ พอดีทีมงานของเรานี่แหละ นะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
สายบุญ ผู้ใหญ่ใจดี
พี่ใหญ่
อ๋อพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
อ๋อพี่ใหญ่ของเรา
จ้ะพี่ใหญ่ของเรานี่แหละ
ได้ประชาสัมพันธ์เนาะ
จ้า
แล้วก็ได้ ใจผู้ใจบุญบริจาคมาช่วย
จ้ะร่วมนะคะ
ร่วมกันนะคะได้ออกเป็นรูปเป็นร่างนะคะศาลาใหญ่กว้างนะคะ
ศาลาใหญ่มากเลยเนาะกว้างนะคะ พอเสร็จพอใกล้จะเสร็จแล้วแอดมินว่ามันกว้างนะ
ใช่ค่ะ กว้างมาก
แต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่เหลือนิดนึง
นิดนึงฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
ต่อเติมไป
แล้วก็เหลือปูพื้นนะคะ
ปูพื้น
เหลือปูพื้นศาลา
ทีนี้ก็แขกไปใครมาเนาะ
ค่ะ
FC ท่านใดอยากมาก็มาได้เด้อนะคะที่
มาได้ค่ะที่กระท่อม
กระท่อมสูงนะคะพิกัดนะคะกระท่อมสูงบ้าน จะบก เนาะ
ใช่ค่ะ
ตำบลตะวังอำเภอเบอร์เชษจังหวัดสุรินทร์นะคะโอ้โห
หัวใจจังหวัดสุรินทร์ อุ้ยจิ้งจก
จิ้งจกอยู่บนหัวหลวงปู่
จิ้งจกอยู่บน นี่ไปแล้ว
นู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทันจิ้งจกนะคะเมื่อกี้
นี่อยู่ในคาง
อยู่ไหน
ไปอินดี้อินดี้ไป
ไหนไหน
อยู่ในคางหลวงปู่
อยู่ตรงข้าง
อยู่ตรงคางเดี๋ยวแอดมินพาไปดูเด้อนะคะท่านผู้ชม
พาไปดู
นี่หลวงปู่
จิ้งจกอยู่ตรงข้างหลวงปู่
โอ้มีสองตัวอินดี้
ไหนตรงไหนบนหัวด้วย
นี่ อยู่บนหัวด้วยอุ้ยขนลุกเลย
บนหัวด้วย ดูค่ะ โอ้จิ้งจก
นี่ ตัวไหนอีกตัวหนึ่งไปอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ จิ้งจกนะคะจิ้งจก ทุกคน
จิ้งจกอยู่ในบนในคางหลวงปู่ไม่ยอมไปไหนเลยนะ
ข้างหลวงปู่ไม่ยอมไปเลย
ตัวนี้ไม่ยอมไปไหนเลยดูอินดี้
แปลก
แปลก เนี่ย
ทุกทีไม่เคยเห็น
จิ้งจกก็7ไหม
จกก็7
7 8 7 9ไหม ปู่ 8
7 ปู8
ปู่8ปู่ 9อ่ะ
ปูทำมือแบบนี้5 7 8 5
เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่อยู่สองกลางเลย
อยู่สองข้างเลย
นี่
แก้ม
เอ๊ะปู่ให้ปริศนาบอก
ปูให้ปริศนาหรือเปล่า
นี่ดูดูดู
สองข้างเลยจิ้งจก
เอ๊ะปู่ให้ปริศนาด้วยเนี่ยเชื่อไหม ไม่เคยเจอนะเนี่ยวันนี้เนี่ยมาแปลกมากเลย
ปริศนา คู่หรือเปล่า
ทำด้วยใจไม่ได้หวังอะไรมากหวัง